เราจะเหลือกำไรน้อยไม่เป็นไร แต่ให้ตัวแทน happy เราโอเค เราเคยจนมาก่อน เรารู้ว่าเขาต้องการอะไรรายได้ประมาณไหน คุณภาพของสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีอะไรที่เป็นแบบตัวแทนไม่สต็อกสินค้าไหมครับ
ก็จะมีตัวโปรตีนตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ได้กำไรกี่บาทครับ
ประมาณ สามร้อยยี่สิบ
บ้าขายหนึ่งกล่องได้สามร้อยยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นคนใต้เป็นคนยะลา แล้วก็ขึ้นมาอยู่กับคุณแม่ประมาณปสองปสามตอนคุณแม่ขายของตลาดนัดก็ไปช่วยคุณแม่
ครับ
เป็นคนชอบขายของมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
และที่บอกว่าเคยมีเจ้าหนี้เคยถูกยึดรถมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ค่ะ หน่อยเคยติดการพนัน จนเป็นหนี้ค่ะ เป็นหนี้รายวัน ส่งรายวันวันหนึ่งคือหลายบาท จนไม่มีจ่ายจนเขาได้มาเฟี้ยงระเบิดปิงปองหน้าห้อง
พลาดไปแล้วเราย้อนเวลากลับมาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำอย่างเดียวคือ
ทำใหม่ให้มันดีขึ้น เราก็คิดเองอะค่ะว่าเฮ้ยชีวิตเรามันต้องได้ดีกว่านี้สิ ขายซูชิ ขายเสื้อผ้าปลาหมึกย่างเปิดร้านเสริมสวย ทำ car care ขนมปังปี๊บ จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือว่าหน่อยมาทำหมูฝอย หน่อยทำตอนแรกก็คิดว่าจะขายตลาดนัดที่แหละ ลองไปติดต่อตลาดไทย เขาก็รับ เราก็เลยได้ส่งหมูฝอยในตลาดไทยทุกวัน วันหนึ่งก็ร้อยกว่ากิโล รับนำเข้าสินค้าจากจีน แล้วก็ร้านเปิดร้านพม่า เราจะมองเห็นโอกาสในทุกๆโอกาส ไม่ว่าจะกำไรจะสองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาทก็ตาม
เข้าสู่ธุรกิจ Pananchita ได้ยังไงครับ
ตอนนั้นคือหน่อยมีลูกคนที่สองแล้วหน่อยหน่อยอ้วนไม่ลงสักทีเราก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันจะมีผลิตภัณฑ์ไหนที่เราจะกินแล้วเห็นผลแล้วก็มั่นใจว่าเอ้ยมันปลอดภัยเราก็เลยเดินเข้าโรงงานเลยค่ะว่าฉันอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่างเน้นกับโรงงานเลยว่าสินค้าเราจะต้องคุณภาพเท่านั้นหน่อยจะไม่บอกว่าสินค้าห้ามเกินกี่บาทเราจะปล่อยให้เขาทำไปให้ดีที่สุดก่อนกี่บาทแล้วค่อยมาว่ากันคุณภาพของสินค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
สินค้า Pananchita มีทั้งหมดกี่ เอส เค ยู ครับ
ตอนนี้ สิบเจ็ด เอส เค ยูสินค้าในแบรนด์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่
ครับ
สองร้อยสี่สิบห้า บาทไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เป็นตัวดีท็อกค่ะ
กล่องนี้กี่บาทครับ
ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทเรารับไปขายสามารถมีรายได้กล่องละกี่บาทครับ
ตัวนี้กำไรจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าบาท กล่องหนึ่งมี ห้า ชิ้นค่ะ กินวันเว้นวันค่ะ
งั้นลูกค้าแค่ห้าคนนี่ก็สามารถที่จะมีรายได้
ค่ะ
ห้าพัน บาทแล้วเนาะ
ใช่ ตัวที่ขายดีค่ะ ก็จะเป็นดีท็อกสัญชาติยุโรปนะคะ แล้วก็เวลาดื่มไปเนี่ยก็จะไม่ปวดบิด
นี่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 
นี่ค่ะตัวนี้นะคะเป็นตัวขายดีใช่ค่ะ
ปานาชิตาคอฟฟี่
เป็นกาแฟที่ช่วยในเรื่องของการดูแลหุ่นลดการกินจุกจิกในระหว่างวัน
กล่องนี้กี่บาทครับ
สองร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
ถ้าเรารับไปขายเราได้กำไรกล่องเท่าไหร่ครับ
กำไรต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าบาท
ครับ
จนถึงร้อยกว่าบาทแล้วแต่ว่าซื้อเยอะซื้อน้อย อันนี้คือเป็นโลชั่นหัวน้ำหอมเลยค่ะตัวนี้ เป็นโลชั่นไม่ต้องฉีดบางจุดที่แบบว่าเอ้ยหอมบางจุด
หลอดนี้กี่บาทครับ
สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งหลอดกำไรกี่บาทครับ
กำไรประมาณเกือบสองร้อยค่ะตัวนี้
หนึ่งหลอดกำไรเกือบสองร้อย
ใช่ค่ะ
มีอะไรที่เป็นแบบ dropship หรือตัวแทนไม่สต็อกสินค้าไหมครับ
มีค่ะ ก็จะมีตัวโปรตีนตัวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ที่เราขายให้กับตัวแทนที่ไม่สต็อกสินค้านะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ได้กำไรกี่บาทครับ
ประมาณ สามร้อย ยี่สิบ
บ้าขายหนึ่งกล่องได้สามร้อยยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ปีนี้ก็เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่สี่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ
มีตัวแทนทั้งหมดกี่คนครับ
ก็ประมาณพันกว่าคนค่ะ
ปีปีหนึ่งขายของไปกี่ชิ้นครับ
เยอะมากนะคะพี่ก้องก็หลายแสนชิ้น
หลายแสนชิ้น
ใช่ค่ะ
ครับและเปิดรับตัวแทนอยู่ไหม
รับเรื่อยๆค่ะรับตลอด
ฮะ
คือเราเคยไม่มีมาก่อน เราเคยจนมาก่อนเนี่ย เรารู้ว่าเขาต้องการอะไร ต้องการรายได้ประมาณไหน ของเราเนี่ยเราจะออกโปรโมชั่นส่งเสริมการขายมาให้ตัวแทน เราจะเหลือกำไรน้อยไม่เป็นไร แต่ให้ตัวแทน happy เราโอเค อย่างกาแฟที่ผ่านมาก็ไปญี่ปุ่นกันประมาณหกบัสอย่างเงี้ยค่ะ ก็ห้าร้อยกล่องเที่ยวญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ เราก็เลยเอาเราเป็นเขา
ครับ
ว่าถ้าเราขายแค่เนี้ยเราขายได้ไหมขายง่าย เราก็จัดโปรโมชั่น
ณวันนั้นนึกไหมฮะว่าวันที่เราจะมีบ้านใหม่ซึ่งใหญ่ขนาดนี้
อ๋อนึกค่ะนึกมาตลอดชีวิตเลยค่ะ
เออ
คือว่าเป้าหมายชีวิตแหละถ้าเราไม่มีเป้าหมายชีวิตเราจะเดินไม่ถูกเราจะเดินไปทางไหนมันเหมือนบอลลูนนึกออกไหมแต่ถ้าเรามีเป้าหมายชีวิตถึงเราจะพัดไปทางไหนเราจะกลับมาที่เดิมเพราะฉะนั้นเป้าหมายชีวิตสำคัญมากหน่อยไม่ล้มเลิกวันนี้เราล้มพรุ่งนี้เราก็ลุกถ้าตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอะค่ะเรามีหนทางเสมอล้มเหลวไม่มีมีแต่ล้มเลิกแก้ทุกปัญหาเผชิญทุกปัญหาถ้าเกิดคุณผ่านเรื่องยากๆได้ทุกอย่างมันจะผ่านได้หมดเลย